สวัสดีค่ะ ดรโบอรณีกระแสสินที่ปรึกษางานวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์บริษัท ทีวันทีม ค่ะ วันนี้จะมาบรรยายผลิตภัณฑ์ดีกรีนค่ะ ผลิตภัณฑ์ดีกรีนนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมโปรตีนจากพืช โดยแหล่งโปรตีนหลักมาจากไข่น้ำค่ะ หลายๆท่านคงมีข้อสงสัยแล้วใช่ไหมคะว่าทำไมเราถึงจะต้องรับประทานโปรตีนเสริม แล้วทำไมถึงจะต้องเป็นโปรตีนจากไข่น้ำ วันนี้ดิฉันจะพาทุกท่านไปปูเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับความสำคัญของโปรตีน แล้วเราไปทำความรู้จักกับไข่น้ำพร้อมๆกันค่ะ โปรตีนนะคะ เป็นองค์ประกอบของเนื้อเยื่อโดยเฉพาะในส่วนของกล้ามเนื้อ ผิวหนัง และเส้นผม มีส่วนช่วยในการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ มีส่วนช่วยในการทำงานของเอนไซม์ ซึ่งมีความสำคัญต่อปฏิกิริยาเคมีต่างๆภายในร่างกาย ทำให้ระบบเผาผลาญ ระบบย่อยอาหารเป็นปกติ ลดโอกาสเกิดภาวะแทรกซ้อนด้านสุขภาพได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ โปรตีนยังช่วยส่งเสริมการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน โดยเฉพาะแอนติบอดี ซึ่งเขาจะทำหน้าที่เหมือนเป็นทหารคอยปกป้องร่างกายจากสิ่งแปลกปลอม ไวรัส และแบคทีเรียได้ค่ะ หากร่างกายขาดโปรตีนนะคะ จะทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานของสมองลดลง ผิวหนังแห้ง หยาบกร้าน เล็บเปราะ แตกหักง่าย ผมร่วง แห้งไม่เงางาม มีภาวะร่างกายอ่อนเพลียและเจ็บป่วยง่ายค่ะ การรับประทานโปรตีนนะคะ สามารถช่วยให้ลดน้ำหนักได้ค่ะ เนื่องจากโปรตีนเนี่ยจะเป็นองค์ประกอบสำคัญเลยของมวลกล้ามเนื้อ เมื่อร่างกายมีมวลกล้ามเนื้อมาก การเผาผลาญก็จะมาก สามารถลดน้ำหนักได้ง่ายค่ะ โปรตีนช่วยทำให้อิ่มได้นานขึ้น เนื่องจากจะไปกระตุ้นการทำงานของฮอร์โมนความอิ่มค่ะ ทำให้ร่างกายเนี่ยอยากอาหารลดลงค่ะ นอกจากนี้นะคะ ร่างกายของเราเนี่ยยังใช้พลังงานในการย่อยโปรตีนสูงถึง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ สำหรับปริมาณโปรตีนที่จะแนะนำให้รับประทานต่อวันนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพศ น้ำหนัก อายุ หรือว่าสภาวะของร่างกายในขณะนั้นๆนะคะ อย่างเช่นผู้ใหญ่เนี่ยจะแนะนำให้รับประทานโปรตีน หนึ่ง กรัม ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมค่ะ ผู้ป่วยหรือว่าผู้ที่ได้รับการผ่าตัดนะคะ จะแนะนำให้รับประทานโปรตีนสูงขึ้นถึงประมาณ สอง กรัม ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมค่ะ เพื่อให้ร่างกายนะคะ ได้นำโปรตีนไปใช้ในการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายค่ะ สำหรับอาหารที่เป็นแหล่งโปรตีนชั้นดีนะคะ คือมีโปรตีนสูง มีไขมันต่ำ ก็จะได้แก่เนื้อไก่ส่วนอกนะคะ แซลมอน ไข่ไก่ และนมสดค่ะ ลองมาคำนวณตามเล่นๆนะคะ ว่านางสาวกรีนหนัก หกสิบ กิโลกรัม จะต้องการโปรตีนทั้งหมด หกสิบ กรัมต่อวันนะคะ คิดเป็นเนื้อไก่ส่วนอก สองร้อยหกสิบ กรัม แซลมอน สี่ร้อยหกสิบ กรัม ไข่ไก่ แปด ฟอง นมสด หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี คิดภาพง่ายๆ คือไข่ไก่ แปด ฟองเนี่ย มันก็ยากที่จะให้รับประทานครบถ้วนในแต่ละวันใช่ไหมคะ ส่วนผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ที่มีสภาวะการกลืนอาหารลำบาก การรับประทานโปรตีนให้ครบถ้วนในแต่ละวันก็เป็นเรื่องยากค่ะ ดังนั้นการรับประทานโปรตีนเสริมจึงเป็นสิ่งสำคัญค่ะ แหล่งโปรตีนดั้งเดิมนะคะที่มาจากเนื้อสัตว์นมไข่และอาหารทะเลเนี่ยเขาจะมีต้นทุนการผลิตสูงมีผลผลิตต่ำนอกจากนั้นยังต้องการพื้นที่ในการเพาะเลี้ยงซึ่งขณะนี้มีจำกัดค่ะจากตัวแปรต่างๆนะคะทำให้ราคาวัตถุดิบสูงมากขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะโปรตีนจากสัตว์ก็จะมาพร้อมๆกับไขมันและคอเลสเตอรอลค่ะเมื่อร่างกายสะสมไขมันและคอเลสเตอรอลมากขึ้นนะคะก็จะทำให้สะสมและเกิดภาวะโรคอ้วนไขมันพอกตับโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ค่ะดังนั้นการนำความรู้ในเรื่องของนวัตกรรมอาหารมาศึกษาเนี่ยจึงเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับประชากรในอนาคตโดยเฉพาะการศึกษาหาแหล่งโปรตีนชนิดใหม่ค่ะ จากสภาวะโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมานะคะหลายๆธุรกิจได้ปิดตัวลงยกเว้นธุรกิจตลาดโปรตีนค่ะเนื่องจากในขณะนี้นะคะผู้บริโภคเนี่ยได้หันมาสนใจการดูแลสุขภาพมากขึ้นจึงหันมารับประทานโปรตีนทางเลือกจากพืชมากขึ้นค่ะเนื่องจากโปรตีนทางเลือกจากพืชเนี่ยนะคะมีแคลอรี่มีไขมันมีคอเลสเตอรอลต่อกรัมเนี่ยต่ำกว่าโปรตีนจากสัตว์ค่ะนอกจากนั้นยังมีวิตามินและไฟเบอร์อีกด้วยค่ะ เมื่อดูมูลค่าของการตลาดนะคะที่ผ่านมาเนี่ยพบว่ามูลค่าการส่งออกของโปรตีนทางเลือกจากพืชนะคะขยายตัวสูงถึง สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาค่ะ ส่วนประกอบของโปรตีนจากพืชที่เป็นที่นิยมสองชนิดนะคะก็คือถั่วเหลืองและเห็ดฟางจะเห็นว่าถั่วเหลืองเนี่ยมีโปรตีนสูงถึงสามสิบแปดกรัมเลยค่ะสูงกว่าเห็ดฟางเกือบสิบสองเท่านะคะมีไขมันคาร์โบไฮเดรตไฟเบอร์และกรดอะมิโนจำเป็นเหมือนกันค่ะแต่ว่าในถั่วเหลืองเนี่ยจะมีเมไทโอนีนในปริมาณที่จำกัดค่ะนอกจากนี้นะคะโปรตีนในถั่วเหลืองเนี่ยยังมีสารไอโซฟลาโวนซึ่งเป็นสารต้านไทรอยด์ฮอร์โมนค่ะทำให้เด็กหญิงเด็กชายนะคะเข้าสู่สภาวะเจริญพันธุ์เร็วขึ้นค่ะส่วนเห็ดฟางเนี่ยก็ยังมีข้อจำกัดเหมือนกันก็คือมีการลงทุนครั้งแรกสูงมีขั้นตอนการเพาะที่สลับซับซ้อนหลายขั้นตอนค่ะก็จะเห็นว่าถึงแม้ว่าโปรตีนจากพืชที่ผ่านมานะคะยังมีโปรตีนสูงแต่ว่าก็ยังมีข้อจำกัดหลายๆข้อจำกัดค่ะดังนั้นการศึกษาหาโปรตีนชนิดใหม่เนี่ยจึงเป็นที่น่าสนใจค่ะโดยเฉพาะโปรตีนจากไข่น้ำค่ะ ไข่น้ำนะคะหรือ Wolffia oleracea มีชื่อเรียกที่หลากหลายตามภูมิภาคค่ะไม่ว่าจะเป็นไข่ผำไข่น้ำไข่แหนหรือลูกผำค่ะมีลักษณะเป็นเม็ดกลมรีสีเขียวซึ่งเป็นพืชขนาดเล็กที่สุดค่ะดังนั้นจึงได้ฉายาว่าคาเวียร์เขียวแห่งเมืองไทยค่ะในปกตินะคะโดยเฉพาะในภาคเหนือและภาคอีสานมีการนำไข่ผำหรือไข่น้ำนะคะไปปรุงอาหารอยู่แล้วเนื่องจากมีคุณประโยชน์ที่มากมายเลี้ยงง่ายแล้วก็เพิ่มรายได้ให้เกษตรกรได้ค่ะองค์ประกอบของไข่น้ำนะคะก็คือมีโปรตีนสูงถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มีกรดอะมิโนครบถ้วนโดยเฉพาะลิวซีนไลซีนและฟีนิลอะลานีนค่ะมีกรดไขมันที่หลากหลายโดยเฉพาะโอเมก้าสามและหกปริมาณสูงค่ะ ในส่วนของกรดอะมิโนที่พบปริมาณมากนะคะ ลิวซีนเนี่ยเขาจะช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยในกระบวนการเจริญเติบโตซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะ ไลซีนจะช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทาน ช่วยให้ร่างกายนำกรดไขมันมาเผาผลาญเป็นพลังงานได้ดีขึ้น ช่วยดูดซึมแคลเซียมป้องกันโรคกระดูกพรุน แล้วก็ช่วยให้หลอดเลือดแข็งแรงได้ค่ะ ในส่วนของฟีนิลอะลานีนนะคะ ก็จะมีความสำคัญในการสังเคราะห์ฮอร์โมนหลากหลายชนิด ที่มีผลต่ออารมณ์ ความกระปรี้กระเปร่า และความจำค่ะ กรดโอเมก้า สาม ที่พบปริมาณมากในไข่น้ำนะคะ ก็จะช่วยลดการอักเสบที่เป็นสาเหตุของโรคเสื่อมต่างๆ โอเมก้า สาม และ หก นะคะ เขาจะเปลี่ยนเป็น ดี เอช เอ และ อี พี เอ ซึ่งมีความสำคัญต่อการพัฒนาการสมองและจอประสาทของทารก นอกจากนี้นะคะ ยังช่วยลดอุบัติการณ์ของโรคหัวใจหลอดเลือด ป้องกันโรคอัลไซเมอร์และสภาวะสมองเสื่อมในผู้ใหญ่โดยเฉพาะผู้สูงอายุได้ค่ะ เมื่อนำไข่น้ำมาสกัดโปรตีนนะคะ พบว่ายังมีโปรตีนสูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เมื่อนำสารสกัดโปรตีนมาทดสอบความเป็นพิษต่อเซลล์นะคะ ก็พบว่าสารสกัดโปรตีนจากไข่น้ำไม่มีความเป็นพิษต่อเซลล์ ทดสอบการต้านการอักเสบนะคะ สารสกัดโปรตีนจากไข่น้ำเนี่ยมีฤทธิ์ต้านการอักเสบผ่านการสั่งการในระดับ ดี เอ็น เอ คือทำให้การหลั่งสารอักเสบลดลงค่ะ นอกจากนี้สารสกัดโปรตีนจากไข่น้ำยังมีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระค่ะ และฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระของไข่น้ำนั้นนะคะ มาจากสารฟีโนลิกค่ะ คุณค่าทางโภชนาการของไข่น้ำนะคะ ก็จะเห็นว่าไข่น้ำเนี่ยอุดมไปด้วยแร่ธาตุและวิตามิน รวมถึงเบต้าแคโรทีน ซึ่งทำหน้าที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีกรดอะมิโนจำเป็นที่ไม่ต่างจากไข่ไก่ สาหร่ายเกลียวทอง และคลอเรลล่าค่ะ มีปริมาณคลอโรฟิลล์ที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระสูงมากกว่าสาหร่ายเกลียวทองอีกนะคะ จากประโยชน์หลาย ๆ อย่างที่ไข่น้ำของไข่น้ำนะคะ เราจะมาทวนกัน คือไข่น้ำเนี่ยเขาจะมีปริมาณโปรตีนสูง มีกรดโอเมก้า สาม และ หก สูง มีกรดอะมิโนครบถ้วนโดยเฉพาะลิวซีน ไลซีน และฟีนิลอะลานีนนะคะ ไม่มีความเป็นพิษต่อเซลล์ มีฤทธิ์ต้านการอักเสบ ต้านอนุมูลอิสระ เลี้ยงง่าย ให้ผลผลิตเยอะ ทำให้เพิ่มรายได้ให้เกษตรกรได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ เราอาจจะกล่าวได้ว่าไข่น้ำเนี่ยเป็น superfood ใหม่ของโลกได้เลยค่ะ ดังนั้นจึงทำให้เกิดผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ขึ้นมาค่ะ ก็คือผลิตภัณฑ์ดีกรีนค่ะ ผลิตภัณฑ์ดีกรีนนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์โปรตีนจากพืชโดยเฉพาะไข่น้ำ อย่างที่เราได้พูดกันไปแล้วว่าเขามีประโยชน์ที่หลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นมีโปรตีนสูง มีกรดอะมิโน มีโอเมก้า สาม และ หก คลอโรฟิลล์ ใยอาหาร วิตามิน และแร่ธาตุค่ะ นอกจากนี้นะคะ ผลิตภัณฑ์ดีกรีนเนี่ยยังมีส่วนผสมของโปรตีนจากข้าว อัลมอนด์ ฟักทอง ควินัว และถั่วลันเตา ทำให้มีปริมาณโปรตีนและกรดอะมิโนที่ครบถ้วนค่ะ อีกทั้งยังมีไฟเบอร์ และวิตามินซี วิตามิน บี และวิตามินดี ทำให้ช่วยในระบบย่อยอาหารและขับถ่าย เสริมสร้างกล้ามเนื้อ ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ และควบคุมการทำงานของอวัยวะต่างๆในร่างกายได้ค่ะ สำหรับสิ่งที่ทำให้แตกต่างจากเจ้าอื่นเลยนะคะ ก็คือบริษัทของเรานะคะ ได้มีการจับมือกับออร์แกนิกฟาร์มซึ่งเป็นฟาร์มที่เพาะเลี้ยงไข่น้ำที่ได้รับการตรวจสอบวิเคราะห์สายพันธุ์ และได้รับการตรวจสอบปริมาณโลหะหนักในพื้นที่เพาะปลูกแล้วค่ะ ว่ามีปริมาณโลหะหนักเนี่ยไม่เกินมาตรฐานที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดค่ะ ดังนั้นจึงมั่นใจในคุณภาพของไข่น้ำได้แน่นอน นอกจากนี้นะคะ ทางบริษัทเราเนี่ยยังได้นำนวัตกรรมในการสกัดโปรตีนมาใช้ด้วยทำให้ได้โปรตีนในปริมาณสูง และมีกรดอะมิโนที่ครบถ้วนค่ะ ประโยชน์ของโปรตีนจากผำนะคะ ก็จะเหมาะกับผู้ที่ต้องการเสริมโปรตีน ในกรณีที่ขาดโปรตีนจากการลดน้ำหนักออกกำลังกาย ผู้ที่รับประทานมังสวิรัติและผู้ที่ต้องการส่งเสริมสุขภาพในทุกเพศทุกวัยนะคะ สำหรับวิธีรับประทานดีกรีนนะคะ ก็จะมีอยู่สองแบบด้วยกัน วิธีแรกนะคะ จะเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเสริมโปรตีนทั่วๆไปค่ะ ก็จะแนะนำให้รับประทานดีกรีนเนี่ยค่ะ ยี่สิบ กรัมต่อน้ำ สองร้อย มิลลิลิตร แต่สำหรับผู้ที่ต้องการรับประทานทดแทนมื้ออาหารนะคะ ก็จะแนะนำให้รับประทานดีกรีน สี่สิบ กรัมต่อน้ำ สี่ร้อย มิลลิลิตรค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีกรีนเนี่ยก็ยังมีข้อควรระวัง เนื่องจากมีโปรตีนจากถั่ว จึงไม่เหมาะสำหรับผู้ที่แพ้ถั่วและผู้ที่มีอาการนิ่วในไตค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันก็หวังว่าทุกท่านจะมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ดีกรีนมากขึ้น และมีความมั่นใจที่จะส่งต่อผลิตภัณฑ์ดีๆให้คนที่คุณรักและห่วงใยทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ